ของฝ่ายนิติบัญญัติในระบบนี้ไม่ใช่ระบบประธานาธิบดี ระบบนี้เป็นระบบที่รัฐบาลมีความผูกพัน กับฝ่ายค้านหรือฝ่ายควบคุมรัฐบาลรวมทั้งสมาชิกของรัฐบาลด้วย ที่จะต้อง มีเป้าหมายการทำงานว่า รัฐบาลมีนโยบายและจะทำอย่างนี้ในระยะเวลาเท่าไหร่ประสบความความสำเร็จ ปีละเท่าไหร่อย่างไร เพราะการควบคุมถ่วงดุลอำนาจของฝ่ายบริหารนั้น ฝ่ายนิติบัญญัติทำได้คือการควบคุมโดยการติดตามดูว่ารัฐบาลได้ทำตามนโยบายหรือไม่ สำเร็จตามระยะเวลาที่กำหนดไว้หรือไม่ อาจจะเขียนไม่ได้ทุกเรื่องว่าเรื่องนี้จะทำให้เสร็จ ภายในเวลาเท่าไหร่อย่างไร แต่ประเด็นที่สามารถกำหนดได้ เช่น ที่พูดถึงเรื่อง การปฏิรูปที่ดินการจัดที่อยู่ให้คนได้ทำกิน
เคยเรียนนะครับว่าถ้าหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเสียงมันเสียงข้างมากก็จริงแต่ว่า มันก็เป็นเสียงข้างมากที่ไม่มั่นคง